เราพูดถึงเรื่องของกรุ๊ปนะคะ เอ๊ะทำไมเป็นสีนี้ ขอเปลี่ยนสีก่อนนะคะ กรุ๊ป นะคะกรุ๊ปก็คือ ภาษาไทยคือกลุ่มเนาะ แต่ว่าในคณิตศาสตร์นะศัพท์คณิตศาสตร์ก็คือกรุ๊ปนะคะกรุ๊ปกรุ๊ป เขียนอย่างนี้ นะคะ โอเค อันนี้นิยามนะคะ บทนิยามของกรุ๊ปคืออะไรนะคะ บทนิยามเขาบอกว่าให้ G นะคะ ให้ G เป็น non empty set คือเป็นเซตที่ไม่ใช่เซตว่างนะคะ อันนี้เป็นเซต นะคะ และ มีการดำเนินการ มีไอ้ตัวนี้เป็นการดำเนินการทวิภาคนะคะโอเค เดี๋ยวนะ ขอนิดนึง ครูจะตั้งชื่อว่า star นะคะ ว่าอันนี้เป็นการดำเนินการทวิภาค การดำเนินการทวิภาคนะคะ ภาษาอังกฤษก็คืออะไร ก็คือ binary operation จะพยายามเขียนมันสวยๆนะคะ binary operation นะคะ คราวนี้ เราจะเรียกกรุ๊ปเรียก G กับการดำเนินการตัวนี้ การดำเนินการทวิภาคตัวนี้ว่ากรุ๊ปนะคะจะเรียก G เขาเขียนเป็นอย่างนี้นะคะ เป็น star อย่างเงี้ย G และอันนี้ภายใต้การดำเนินการทวิภาคอันนี้เรียกว่าเป็นกรุ๊ป จะเรียกอันนี้ว่ากรุ๊ป กรุ๊ป นะคะ ภาษาไทยคือเขียนอย่างเงี้ยกรุ๊ป นะคะ เป็นกรุ๊ปถ้าอะไรเอ่ยครูขอไฮไลท์หน่อยนึงนะคะ ต้องเอาไฮไลท์มันสวยๆนะคะ เรียกว่าเป็นกรุ๊ปเมื่อไหร่ ถ้า สัจพจน์หรือว่าข้อความต่อไปนี้เป็นจริงนะคะสัจพจน์นะคะ ไม่สัจพจน์ครูเขียนไม่ถูก ต่อไปนี้ เป็นจริง อะไรบ้าง ที่จะเป็นกรุ๊ปได้นะคะ โอเค อ่านออกอยู่ใช่ไหมสัจพจน์นะคะ axiom เนี่ย นะคะ อันที่หนึ่ง นะคะ บอกว่า สำหรับ ทุก A B อยู่ใน G นะคะ เราจะได้ว่า เรา A star B นะคะ ก็อยู่ใน G อันนี้เป็นสมบัติปิด นะคะ อันนี้เรียกว่ามีสมบัติปิด โอเค เขียน closure ไปด้วยแล้วกัน สมบัติปิดนะคะ ต่อมาข้อที่2นะคะ มันก็คือ มันจะต้องเป็น semigroup มาก่อนนะเนาะ สำหรับ ทุกสมาชิก A B C อยู่ใน G นะคะ เรามีสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มนะคะ ก็คือเรา ดำเนินการคู่แรกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดำเนินการกับตัวที่3นะคะ เราจะได้ว่า ก็คือไอ A star ดำเนินการกับไอ้2ตัวหลัง นะคะ มันก็ยังเท่ากันอยู่ถูกไหมอันนี้สลับที่กันได้ไอเปลี่ยนกลุ่มก็ได้ไม่ใช่สลับที่นะ สมบัติอย่างนี้เรียกว่าสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มนะคะ อันนี้ก็คือสมบัติการเปลี่ยนกลุ่ม การเปลี่ยนกลุ่มหรือเปลี่ยนหมู่อะไรก็ว่าไปนะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรภาษาอังกฤษคือ associative นะคะ ในเลคเชอร์นี้เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นภาษาไทย พยายามให้เป็นภาษาไทยนะยังแทรกอยู่ อันนี้2อันเนี้ยถ้าเรามี G set G นะคะกับการดำเนินการทวิภาค แล้วมีคุณสมบัติ2ข้อนี้เราจะเรียกเขาว่า semigroup นะถ้ามี2ข้อแค่นี้ โอเค แต่ถ้ามีข้อที่3 ข้อที่3คือการมีเอกลักษณ์นะคะ เราบอกว่ามีนะคะ มี ชื่ออะไรดีเอาชื่อ E แล้วกันนะ E อยู่ใน G นะคะ ซึ่ง มีสมาชิก E อยู่ใน G ซึ่ง A คูณอะไร เอาอันนี้ซึ่งทุกสมาชิก สมาชิก A ที่อยู่ใน G นะคะ เรามีสมบัติว่า A star E นะคะ ได้ A นะคะ ได้ A อันนี้คือการมีเอกลักษณ์ นะ อันนี้คือการมีเอกลักษณ์ การมีเอกลักษณ์นะคะ การมีเอกลักษณ์หรือว่า existence of identity นะคะ คือการมีเอกลักษณ์นั่นแหละ อย่างนี้นะ โอเค มี 3 ข้อ ถ้ามี 1 ถึง 3 เราจะเรียกเซตนั้นว่า monoid นะคะ เขาต้องไม่เป็นเซตว่างนะ G ห้ามเป็นเซตว่างต้องเช็คก่อนนะคะ ข้อที่ 4 ถ้ามีข้อที่ 4 3 ข้อเนี้ย ถ้ามี 3 ข้อเนี้ยจะเรียกว่า monoid ถ้ามี 2 ข้อนี้เรียกว่า semigroup โอเคไหม นะคะ ถ้ามีครบ 4 ข้อเราจะเรียกเขาว่ากรุ๊ปนะคะ ข้อที่ 4 ก็คือการมี inverse นะคะ เราบอกว่า สำหรับแต่ละสมาชิก สำหรับแต่ละสมาชิก A ที่อยู่ใน G นะคะ จะมี สิ่งที่เราเรียกว่า inverse ละกันครูจะตั้งชื่อว่า A inverse แบบนี้ใช้สัญลักษณ์อย่างนี้นะคะ มีอันนี้อยู่ใน G ซึ่ง A star ไม่ใช่ A star A inverse แน่ A inverse เท่ากับ E ครูคูณด้านไหนเนี่ย นะคะ โอเค อันนี้คือการมี inverse นะคะ การมี inverse นะ อันนี้ก็คือการมี inverse หรือตัวผกผันนะ inverse หรือ เรียกว่าตัวผกผัน นะ ก็คือ การมี inverse เขาจะต้องมี inverse existence of inverse ก็มีครบ4ข้อนะคะ ถ้ามีครบ4ข้อเราจะเรียกเขาว่าเป็นกรุ๊ปนะคะ ครบ4ข้อนี่เป็นกรุ๊ปเลยนะคะ โอเค คราวนี้การเขียน inverse นะคะ เราบอกว่าสมมติว่าอันนี้จบไปแล้วนะนิยามนะ คราวนี้สมมติว่าเรามีนะคะ สมมุติว่าเรามี e เป็นเอกลักษณ์ มีเพราะว่า e เป็นเอกลักษณ์ของ G เป็นสมาชิกเอกลักษณ์นะคะเอ้ยกูเขียนอะไรของกู เอกลักษณ์ ของ G นะคะ เป็นเอกลักษณ์ใน G และ ทุกสมาชิกนะคะ ทุก A ที่อยู่ใน G A เป็นสมาชิกอยู่ใน G นะคะสำหรับแต่ละตัวเนี่ย นะ จะมีเอ้ย ต้องบอกว่าสำหรับแต่ละนะคะ เพราะว่าไอ้ A 1ตัว เขาจะมี inverse อีกตัวหนึ่งนะคะ A ตัวที่2ก็จะมี inverse ตัวที่2นะคะ เขาไม่ได้มี inverse ตัวเดียวกันนะ เราบอกว่าและสำหรับ แต่ละ สมาชิกตั้งชื่อ A แล้วกัน A อยู่ใน G นะคะ เราจะมี A เอ้ย ไปไหนแล้วล่ะ หายล่องหนจะมี A inverse อยู่ใน G นะคะ ซึ่งเป็นยังไงเอ่ย ซึ่ง A คูณ A inverse คูณ A จะเท่ากับ A เท่ากับ A inverse เอ้ย โทษที ต้องเป็น A คูณ A inverse นะคะ อันนี้คูณด้านซ้ายด้านขวา นะคะ เราเรียกอันนี้ว่า เราเรียก A inverse ว่าสมาชิก inverse หรือเรียกว่า inverse ของ A นะคะ และเรียก A inverse ว่า inverse ของ A หรือตัวผกผันของ A เป็นภาษาไทยเนาะ เอ้ย ตัวผกผัน กลุ่มผกผันของ A หรือว่า inverse of A นะคะ เราจะเรียกแบบนี้ เดี๋ยวให้ครูเขียนอันนี้ก่อน เอ้ยอย่าตายละคนละสีไม่เอาไม่เอาสีนี้ไม่เอา สีนี้ ตัวเล็กเหลือเกิน ครูได้อะไรมานะอ๋อครูต้องได้สีนี้โอเคนะคะ อันนี้คือเป็นกรุ๊ปถ้าเป็นกรุ๊ปจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วในทำนองเดียวกันเนาะถ้าเรามีแบบนี้นะคะ เราจะได้ว่าA inverse ก็เป็นสมาชิกใน G ถูกไหม จากตรงนี้เราก็รู้ว่าเนื่องจากว่าอันนี้ A เป็นสมาชิกใน G เขาก็มี inverse ของเขา A inverse เขาก็เป็นสมาชิกใน G นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมี inverse ของเขาเหมือนกัน จะมี A inverse เฮ้ย เดี๋ยวก่อนครูเขียนใหม่ก่อน A inverse แล้วก็ inverse ตัวนี้อีกทีหนึ่ง ก็เป็นสมาชิกใน G ซึ่งเราจะเรียกเขาว่า ซึ่งจะเรียกว่าเป็น inverse ของใคร inverse of A inverse ถูกไหม เนี่ยใส่ inverse อีกทีนึงนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็ทราบว่าไอ้ inverse ที่ซ้อนๆเนี่ย inverse ของอันเนี้ย เขาเป็น inverse ของอันนี้ นะคะ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นดันไปเท่ากับใคร และเรายังได้อีกว่า A inverse แล้วก็ inverse อีกทีนึง มันก็จะคือ A นั่นเองนะคะ ทุก A ที่อยู่ใน G อันนี้ตัวอย่างเนาะตัวอย่างเดี๋ยวครูให้ดูตัวอย่างนะ สมมติว่าครูพูดถึงในจำนวนเต็มนะ ใน Z กับการบวกเนาะจำนวนเต็มนะคะ อันนี้ตัวอย่างนะ อันนี้เขาก็จะเป็นกรุ๊ปไหม ภายใต้การบวก คำถามก่อนเป็นกรุ๊ปหรือเปล่า เป็นกรุ๊ปไหม ตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็นการบวกก็เป็นกรุ๊ปนะคะ เป็นกรุ๊ปเพราะอะไรโอเค เป็นกรุ๊ปเพราะว่า เรามีจำนวนเต็ม Z เป็นจำนวนเต็มใช่ไหม ข้อที่ 1 เราได้แน่นอนเลยว่าทุกจำนวนเต็มบวกกันก็ยังเป็นจำนวนเต็มถูกไหม for all a b อยู่ใน Z นะคะ เราจะได้ว่า a บวก b ของเราก็ต้องอยู่ใน Z ถูกไหม โอเค สมบัตินี้ผ่านข้อที่ 2 มีการเปลี่ยนกลุ่มไหม ชัดเจนแน่นอน a บวก b แล้วก็บวก c นะคะ เราบวก 2 ตัวแรกก่อนอย่างที่ครูเคยอธิบายไปแล้วนะ แล้วก็มาบวกอีกตัวหนึ่ง ก็ยังได้อยู่นะได้เท่ากันกับใคร เราบวก 2 ตัวหลังก่อนนะครูเรียงลำดับมาเป็น A B C เนาะ แล้วคราวนี้ครูหยิบไป 2 ตัวแรกเนี่ยเท่ากันไอ้ย่ามาจากไหนเนี่ย ครูหยิบ2ตัวแรกนะบวกกันก่อนเฮ้ยมาอีกละ มีเรื่องตื่นเต้นตลอดเวลาครูเนี่ย a บวก b มาก่อนนะคะบวกกันก่อนแล้วก็บวกตัวที่3มันจะเท่ากับเราเอา2ตัวหลังบวกกันแล้วมาบวกกับตัวที่1นะ ก็จะเท่ากันไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมอันนี้เราสมว่า เราเรียกว่ามีสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มถูกไหมโอเคมีจำนวนเต็มมี inverse ไหมโอ้เอาเดี๋ยวก่อนมี inverse ต้องมีเอกลักษณ์ก่อน เอกลักษณ์คืออะไร เอกลักษณ์ของการบวก ทำไมมีการเยอะแยะ ของการบวก ในเซตของจำนวนเต็มคืออะไร ในเซตจำนวนเต็มก็คือ 0 ใช่ไหมเพราะว่าเรา0บวก a เราก็ได้ a เราได้ a บวก0ด้วย นะคะทุก a ที่อยู่ใน z ตอนนี้มีเอกลักษณ์แล้วนะถ้ามี3ข้อนี้เราเรียกเขาว่าโมนอย ข้อที่4สอดคล้องไหมชัดเจนเราก็มีเอกลักษณ์ใช่ไหม เรามีสมาชิกเอกลักษณ์สำหรับ แต่ละ a ที่อยู่ใน z จะมีอะไร มีลบ a เราให้สัญลักษณ์เขาเป็นแบบนี้ลบ a อยู่ใน z ซึ่ง ครูจะได้ a บวกกับลบ a ได้0 0 เป็นเอกลักษณ์ใช่ไหม ตัวมันบวกกับ inverse มัน ตัวมันบวก inverse มันได้เอกลักษณ์ นะคะ ถ้ามันมีอาการอย่างเงี้ย ถ้ามีอันนี้ a เนี่ยไปบวกกับใครสักคนหนึ่งแล้วได้เอกลักษณ์ ไอ้ตัวที่หยิบมาบวกตรงเนี้ยเราจะเรียกเขาว่า inverse นะคะ inverse ของ a โอเคในทำนองเดียวครูก็จะได้ลบ a บวกกับ a ก็ได้0เช่นเดียวกันนะคะ แล้วจากที่พูดไปเมื่อกี้ นี่ครบ4อย่างละเป็นกรุ๊ปละ แล้วก็อย่างตัวอย่างเช่นนะคะและ อะไรเนี่ย และ ครูยกตัวอย่างว่าอย่าง ลบ a มันก็คือ a ถูกไหม จากเมื่อกี้ที่เราบอกว่า a inverse inverse อีกทีหนึ่งเท่ากับ a ใช่ไหม อันนี้มันก็สัญลักษณ์นี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะมีการพิสูจน์ข้อความตรงนี้นะคะ ข้อความนี้ต้องพิสูจน์นะว่ามันได้มายังไงเดี๋ยวเราค่อยพิสูจน์กันนะคะ โอเคอย่างเช่นเรามีลบ2ถูกไหม ลบ2 inverse เขาคืออะไร มี inverse คืออะไรคะ ลบ2นี่เป็น inverse ของใครถามก่อนดีกว่า เป็น inverse ของ 2 ใช่ไหม ใส่ลบให้เขาเป็น inverse ของ 2 เพราะฉะนั้นลบของลบ2ก็เป็น inverse ของใครคะ inverse ของลบ2ด้วยถูกไหมครูมี5 inverse ของลบ5 5เนี่ยเป็น inverse ของใคร มันก็อยู่ตรงข้ามถูกไหม ถ้าพูดถึงการบวกใช่ไหมอันนี้0อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ1ตรงนี้ลบ1อยู่ตรงนี้ แล้วก็ใคร2แล้วก็ลบ2อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ดูว่าอ้าวไอ้2เนี่ย2เนี่ยมันมีใครอยู่ตรงข้ามมันบวกกับใครแล้วได้0มันก็บวกกับลบ2ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ลบ2เนี่ยมันก็กลายเป็นอะไรคะ ลบ2มันก็กลายเป็น inverse ของ2และในขณะเดียวกันไอ้2ก็เป็น inverse ของลบ2ด้วยถูกไหม โอเคเราก็จะได้อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้5ก็จะเป็น inverse ของลบ5อย่างนี้เข้าใจไหมคะโอเคเนาะประมาณนี้แหละนะครู